โอ้ยปิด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  หลบหลบเฮ้ยเฮ้ย อย่ากูส่องไฟแม่ง ไฟ อย่า คุณผู้ชมครับ สวัสดีวัน Halloween ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บรรยากาศอึมครึมที่หายห่างกันไปนาน กูรู้ตัวกูต้องตกใจตายแน่นอน <laughs> ก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วัน Halloween นะครับวันสยองกับผองผีนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า The Joy of Creation ชนชนชนนะกับเวอร์ชัน Halloween Edition ชนชนจะชั่นไปไหนนักหนานะก็เป็นคลิปพิเศษนะครับสำหรับในวันปล่อยผีวันนี้นะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะครับนะก็อยู่เกมนี้นะครับที่คล้ายๆกับ Five Nights at Freddy นะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันที่เรียกว่า ถึงลูกถึงคนนะครับนะถึงเนื้อถึงตัวเลยก็ว่าได้นะครับใครที่เป็นโรคหัวใจก็แนะนำให้ปิดไปก่อนแล้วกันนะครับก่อนที่จะตกเก้าอี้ตายกันเป็นแถบๆ <laughs> เพราะว่านี้ที่แบบเออเรียกได้ว่าเป็น surround สามมิตินะฮะเหมาะสำหรับวันนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็ถามว่ากลัวไหม ตอบเลยว่ากลัวครับ <laughs> แต่ถามว่าเล่นเพื่ออะไรนะครับเล่นเพื่อคุณผู้ชมยังไงเราเอาไงล่ะนะเพราะฉะนั้นก็ let's go let's get เลยครับผมไป อืม <sighs> กูตายอีกแล้ว <laughs> ยังดีที่มี Facebook เอาละครับ เข้ามาสู่ในสถานที่แห่งหนึ่งนะครับที่ บรรยากาศวังเวง ใครโทรมาก็ไม่รู้ เลขหมายที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ก็คือเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ port มาจาก Five Nights at Freddy ในภาคที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง นี่เจ้าเป็ดและเจ้ากระต่าย จะมาป่วนชีวิตเรานะครับเดี๋ยวนะทำไมมันกด หันซ้ายหันขวาไม่ได้ อ๋อได้ละ นะฮะ คุณผู้ชมก็จะอาจจะ เตรียมตัวตกใจ เอาเป็นว่า วันนี้นะครับ เราจ้องผจญภัยไปในที่นี้ พร้อมกับสิ่งไม่มีชีวิต อยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งมันจะมารังควานชีวิตเรา ผมได้ยินเสียงเดินครับคุณผู้ชม อืม เออเออ สวัสดีจ้า นี่นะอันนี้อันนี้อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นห้องควบคุม ควบคุม ใคร เสียง เออ <laughs> อันนี้เป็นห้องควบคุมนะครับในภาคที่หนึ่งของเรา เอ่อ รู้สึกว่า มันจะให้เรามาทำลาย น่าจะกด E นะนี่ไงอ่า เราต้องมาทำลายท่อ โอเค แล้ว อีตรงมือถือนี่เราก็สามารถดูได้ ว่ามัน อยู่ที่ห้องไหนนะฮะ อ่ะฮะ โอ้ yes เฮ้ยนี่ก็ไปนี่ไป เฮ้ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนเดิน ผมได้ยิน มันอยู่ทางขวามือเรานะครับ ทำลายได้ดับเปล่า เออ ไอ้ยา ไอ้ยา โอ้ย คุณผู้ชมครับณจุดๆนี้นี่เราอยู่คนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจมาก ผู้หลงทาง เฮ้ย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  โอ้ย โอ้ย นี่ก็โทรมาจังเลย มาแบบ ขนลุกสู้ โอ้ย เดี๋ยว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  เราวิ่งได้ไหมเออเราวิ่งได้นะฮะ อ่าอยากกินพิซซ่าเหรอเซ่ เดี๋ยวนะโอ้ยตรงนี้มีตู้เกมพันนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวนะเราปิดไฟได้ใช่เปล่า ถ้าเราปิดไฟได้แสดงว่า เราต้องจุกมันได้นะครับ ขอแค่เพียงมึงจะมา ยืนต่อหน้ากูก็พอ เฮ้ยยังไงไป เฮ้ย ไปอ้าวกด กด ทำลายสิ ดูว่ามีนี่ขั้นอยู่ทำลายไม่ได้ โอ้น่าจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนะ ภารกิจของเราก็คือทำลายไปหกอัน จากนั้น ก็ออกซะ พูดเป็นง่ายนะฮะ และจุดจุดนี้ ทำไมรู้สึก รู้สึกแบบวังเวงเหลือเกิน เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางนี้มันมาจากทางนั้น โกยแนบกูโกยแนบ โอ้ โอ้ โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ย เอาละครับ ก็อย่างที่บอก เกมนี้มันไม่เหมาะสำหรับคนเป็นโรคหัวใจ ใจเย็นจนเริ่มจะช้าช้าช้า เฮ้ย ใช่มันปะเนี่ยโอ้ยคิดว่ามันโถเอ้ย เดี๋ยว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 เราต้องกระแทก กดกดกระแทก กดเอาแล้วกดยังไงกระแทกล่ะเนี่ย ชิบหายแล้ว Acquire Hammer อ๋อต้องไปเก็บค้อนก่อนล่ะ อ๋อต้องเก็บค้อนก่อน แล้วตามเมื่อกี้กู กูได้ค้อนไปได้ยังไงวะ เออนั่นดิ นั่นดิครับ เดี๋ยวนะ ผมว่ามันต้องมีพลังงาน เล่นเจอไอ้หมอนี่ก็เครียดยังไม่พอ ยังต้องมาเก็บโค้งเก็บค้อน มันใช่เรื่องไหมเนี่ย จ๊ะเออุ๊ยยังไม่เจออุ๊ยกูคิดว่าแม่ง ไอ้โปสเตอร์เป็ด ค้อนอยู่ไส คุณผู้ชมต้องใจเย็น ใจเย็นเหมือนผม เฮ้ย ผมได้ยิน เสียงมาจากข้างหน้า เดี๋ยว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  โอ้โห เฮ้ยมันวิ่งมามันวิ่งมามันวิ่งมาคุณผู้ชมเดี๋ยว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  เฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่ากูจนมุมแล้ว กูจนมุมอ๋ออ๋ออ๋อถ้าส่องมันไว้ มันจะ มันจะไม่มาทำร้ายเรา ใช่ไหมนะหรือมันติดมุม เฮ้ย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  ปิดไฟไอ้เหี้ยปิดเป๊กก็มืดชิบหายเลย โอ้ย มึงจะเข้ามาทำไมเนี่ยกูถามจริง
Uh, hello?
Hello there.
อ๋ อ
I see you're in quite the trouble.
ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
Who is this?
นี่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 
Who I am is not the problem now.
กดคลิกซ้ายนะในการ
The problem is that you are currently in a cat and mouse game.
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนฉากใช่ ไหม แล้วเราก็ สามารถกดคลิกขวานะในการล่อ
What? What are you...
Listen closely.
นี่นี่ล่อล่อ
The complex you're currently in is like an anchor to the dead.
มึงไม่ต้องมา อธิบายกูหรอก
It keeps enraged spirits inside it.
กูจะ <laughs> กูจะฟังเสียหาง
You have to destroy the complex.
เดี๋ยวนะ
Try using a blunt weapon, such as a hammer, to break the pipes open.
เนี่ย ทีนี้ มันอธิบายอยู่นะว่า ให้ไปหาค้อนซะ
Flammable gas will be released. Then get back to the entrance of the building
แล้วจาก นั้น ทำลายวาล์วให้ครบทั้งหมดหกอัน
and light it up with a lighter.
ทีนี้
Oh, and before I forget to mention it,
แกก็จะเป็นอิสระจากที่นี่
you're not alone in there.
ปัญหาคือจะเข้ามาทำไมเนี่
And he doesn't like, uh, pass by or distracted by playing sound through a camera speaker with your phone.
ย มันบอ กว่า หากเจอมันแล้วก็ให้ปิด
Wouldn't I kill myself by blowing this place up?
ไฟแล้วก็วิ่งหนีซะ จาก นั้น
Who is he, and, and how do you know all this?
ก็ไปซ่อน เออ
Oh, let's just say I have some, uh, history.
โอ้ยมันภาคดีนะ เนี่ย ฟังตั้งนาน ผมได้ยินมันครับ ผมได้ยินมันเมื่อกี้ <laughs> มันมาจากทางข้างหน้า โอเค โอ้ย สยิวกิ้วกิ้วเหลือเกิน มาจะทางเมื่อกี้นี้ก็ค้อนไม่มีใช่ไหม จะไปกลัวอะไรแค่มัน มันอยู่ทางซ้ายผมได้ยินเสียง ขอโทษกูเล่น Dead by Daylight มาเยอะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย ไม่ใช่เดินต่อไปนี่จ๊ะเอขึ้นมานี่ ขนลุกอีกแล้วนะ ปัญหาอะไรนะครับ ผมอยากได้ค้อน ค้อนไม่มี ชิป หายละ ชิปหายละ เสียงมันเริ่ม มาเรื่อยๆ อุ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อ่ะ เอาเล่นเล่นไฟเล่นเสียง อ่ามันไปทางนู้นแล้วเฮ้ย กูไปแล้วไอ้เหี้ย กูไปแล้ว อย่า อย่าทางตัน ทางตัน อยู่ไหนเนี่ย โอ้ นี่ก็ทางตัน เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย มีวิธีปิดปิดปิดเฉพาะแสงไหม อ่ะ โอ้ย นั่นมัน เมื่อกี้มันวิ่งไปทางซ้ายได้ไงวะ ทะลุอย่างเป็น วิญญาณเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ย่า มาตอนไหนเนี่ยโอ้ย มันไส้เหลือเกินฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ ผมปัญหาผมเลยเอ้ย อ๋อเมื่อกี้ เมื่อกี้กด E ไปโดนค้อนเฉยโอ้โหสบายแล้วบือ สบายแล้วบือวันนี้ฮะ โอ้โหนี่เลยเป้าหมายแรกเป้าหมายแรกเลย ไงล่ะ จากนั้นก็ต้องฟังเสียงมันให้ดีๆ ใช่ไหมล่ะ ผู้ชมครับ ในจุดๆนี้ พี่ป๋องอะไรก็ช่วยไม่ได้โอ้ยนี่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  นี่นี่อันนี่อันนี่อัน ยังฮะมันยังไม่มาฮะ มีไหมเนี่ย ไม่มีแล้ว เฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมทดสอบคีย์ก่อนมันมีอะไรบ้าง มีนั่ง มีปิดไฟ เออแล้วไงวะ ผมว่าสรุปแล้ว วิ่งเอาคุ้มกว่า จากใจเลย วิ่งตามมาไวจังวะ ลบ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  เดี๋ยวมันก็ไปเชื่อผมเฮ้ยเฮียไผ่พ่อ มึงจะให้กูปิดไฟทำไมวะ ประสาทจะเสียละเกมนี้ โอ้ทีนี้หาค้อนกด E รัวๆเลยครับนี่เจอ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  แทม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 แทแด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 ม นี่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  นี่นี่ easy ทางนี้ฮะ เชื่อผม ผมเรียนมา ตรงนี้ไม่มี คือจากใจเลยนะ มีปั๊บ เจอปั๊บ ผมสาบานได้เลยว่า กูจะไม่อยู่นิ่ง กูจะวิ่งแบบ ขี้หดตดหาย ตดตดหายเลยเหรอ แสดงว่าวิ่งเร็วมากสามแล้วสามโอ้โห สามแล้วสามแล้ว มากดกดคือกดอันนี้มือถือนะครับมันจะทำให้ล่อมันไปอีกฝั่ง แต่รู้สึกเหมือนแป้งจะล่อเข้ามาหาตัวเองไงก็ไม่รู้ ไม่มานะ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  โอเค สี่แล้วฮะคุณผู้ชม สี่แล้ว เรากำลังจะออกไปจากที่นี่ เราจะต้องออกไปให้ได้ มันช่างเงียบงันเหลือเกิน คุณผู้ชมคิดว่าไงครับ ทำไมมัน ห้องมันชวนกูหลงจังเลย ห้องอะไรเป็นห้องอะไรวะนี่ ชิบหาย อ่ะกดเล่นไปก่อน รอไก่ เฮ้ยมันมาจากทางนู้น เจอไปเจอไป เอ้ยเอ้ย โอ้ย เสียว สยิวกริ้วเหลือเกิน อ่าฮะ ห้าอันแล้วครับคุณผู้ชมเอ้ย ผมได้ยินมันมาจากฝั่งขวาครับ ผมก็เลยเลือกที่จะเดินกลับมา เป็นไง ความคิด ดูมีรูปมีแบบแผน เฮ้ยโอ้โหมันเดินผ่านกล้องเลยชิบหายมันเดินผ่านไปทางไหนวะเนี่ย อุ้ย ใจ ใจ สู้หรือเปล่าโอ้โห หรือเปล่า โอ้มาแล้ว มาแล้ว มาจากข้างหลังกูแล้วเดี๋ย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 วโอ้ย วิ่งด้วยความเร็วแสง หกอันแล้ว หกอันแล้ว ออกใช่ไหม ออก ไอ้เฮียยังออกไม่ได้ นึกว่าออกได้ ยังครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวนะ โอ้ต้องเอาต้องเอาไฟแช็กออกไปด้วย ไฟแช็ก มาเข้าเข้ามาหาทำมะเขืออะไรวะไฟแช็กเนี่ย ถามจริง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ จะไปหาเจอได้ไงกูกด <laughs> ผมกดรัวๆแล้วครับ จุดจุดนี้ มันต้องมีสักที่แหละที่ไฟแช็กมันอยู่เนี่ย โอ้ นี่ป่ะ นี่ไงโอ้โห โอ้ย ได้แล้ว เราต้องกลับไปให้ได้ ยินเสียงหรือเปล่า อย่ามานะ อย่ามานะ นี่ป่ะ นี่ไงทางออก เย้ ชึดชึดชึด อ่า I am the winner <laughs> เฮ้ย เฮ้ย what อ่า อย่าบอกนะพี่ดันดันโอ้โห โอ้ยายชิบหายแล้ว จงเดินออกไปใช่ไหมนี่เดี๋ยวไฟไหม้ ไฟไหม้น้ำร้อนลวก <coughs> เออเป็นควันต้องไปทางไหนวะเนี่ยนี่เหรอ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหจะระเบิดก็เสียงดังเหลือเกิน บ้าบอคนละข้างข้างฝามากนะณจุดจุดนี้ ขวาหรือซ้ายขวาร้ายซ้ายอับปี เอ้าขวาดันลาย <laughs> ซ้ายอับปีจริงๆด้วย ไปขวา โอ้ยจะตายอยู่แล้วเนี่ย แล้วไปตีปั๊มโอ้ย มาละจะถึงทางออกแล้ว ทางออกอยู่เพียงข้างหน้านี้เท่านั้นโอ้โห เฮ้ย กูจะรอดอยู่เลย The end สารภาพเลยนะครับตรงๆ แอบตด <laughs> แอบตดไปหลายทีมากเลยนะตอนที่มันมาพุ่งมาเนี่ยโดยเฉพาะไอ้ฉากที่ผมปิดไฟเนี่ย แม่งไอ้เคี้ยแม่งโผล่มาแบบหวกมาแล้วโอ้โหตดกูแตกเลยกูนั่งดมตดตัวเอง <laughs> ก็ยังดีนะที่ออกเป็นตดถ้าออกเป็นก้อนนี่ขี้เลยนะครับ <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะครับสุขสันต์วัน Halloween ทุกคนเลยนะครับขอให้ทุกคนนั้นเจอผีนะครับนะยังไงวะ <laughs> มันยังไงนะนะก็ถือว่าเป็นของขวัญนะครับสำหรับวัน Halloween ทุกท่านเลยนะครับสำหรับในเกมนี้ก็ใครอยากเล่นเกมฟรีเกมนี้แล้วก็ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนี้นะครับนะก็สำหรับในเกมนี้ก็ฝากคุณผู้ชมนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะถ้าใครอยากแชร์เพื่อนๆก็ฝากแชร์ได้แล้วกันนะครับนะถือว่าเป็นของขวัญให้เพื่อนนอนไม่หลับนะชวนเพื่อนเลยเฮ้ยมึงกล้าดูเกมนี้หรือเปล่าอืมนะชวนแบบรอๆโอเคผมก็สำหรับในวันนี้ขอจากลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อนเด้อเจ้าอืมเจอกันเด้อ